ส่วนอันนี้ก็เป็นครอบครัวที่สูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปเหมือนกันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยนั่งซ้อนกันมา4คนแล้วก็มีเด็กนะคะอายุ1ขวบแล้วก็5ขวบเนี่ยซ้อนมาด้วยทีนี้จังหวะที่กำลังจะกลับรถปรากฏว่ามีรถกระบะเนี่ยขับมาอย่างเร็วนะคะพุ่งชนจนทำให้เด็ก1ขวบนั้นเสียชีวิตเลยค่ะ
โอ้โหชนเหมือนมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ย
เข้าใจไหมมาแบบไม่ชะลอไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ดูอีกทีนี่นะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นดูความมาแต่เราไม่เห็นก่อนหน้านี้นิดนึงเนาะก่อนหน้านี้หรือ
นั่นน่ะสิ
อยู่ซ้ายแล้วกำลังจะเบี่ยงไปขวาแล้วเลยทำให้กระบะที่มา
เบรกไม่ทันหรือเปล่า
เบรกไม่ทันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้เราเห็นแค่ตรงที่มาถึงนะจุดตรงที่ชนแล้ว
นะคะ มาเห็นตรงจุดที่กำลังจะเนี่ยกลับรถเนี่ยนะคะ
เพราะ ถนนค่อนข้างโล่งจะวิ่งขวาเลยก็ดูแปลกประหลาดทีเดียวหรือจริงๆตั้งใจจะไปกลับรถหรือยังไงไม่แน่ใจ
ค่ะแล้วรถบนถนนคือไม่ได้มีเลยนะคะคือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาติดเอาไว้อะนะริมถนนเอกชัยบริเวณหน้าศูนย์การศึกษาชื่อดังในพื้นที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามบันทึกภาพขณะที่รถจักรยานยนต์ค่ะวิ่งมาอย่างที่เราเห็นคือเลนขวาสุดเพื่อที่จะกลับรถ
นั่นไงแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่เลนนี้ น่าจะอยู่เลนทางซ้ายเสร็จแล้วจะกลับรถก็เลยเบี่ยงไปทางขวาพอเบี่ยงไปทางขวาก็ไปจ้าเอ๋เลย
จะกลับรถไปเลนขวา ค่ะก็เลยถูกรถกระบะที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยพุ่งชน ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบนะคะพบร่างของเด็กชายธีรพัฒน์อายุ1ขวบ3เดือนนะคะสวมเพียงผ้าอ้อมสำเร็จรูปเสียชีวิตอยู่บนพื้นถนนสร้างความเสียใจสะเทือนใจให้กับคนที่เขามาพบเห็นแล้วก็ญาติญาติที่นั่งร้องไห้อยู่ในจุดที่เกิดเหตุคือนอกจากนี้เนี่ยยังมีคนที่ได้รับบาดเจ็บอีก3คนนะคะประกอบไปด้วยนางสาวธัญนันท์อายุ44ปีมีเด็กหญิงวิมลรัตน์อายุ11ขวบเด็กชายณัฐพงศ์อายุ5ขวบเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาขณะที่รถกระบะคันที่ชนค่ะข้างหน้าได้รับความเสียหายเลยมีนายสมรักอายุ52ปีเป็นคนขับนะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวไปสอบสวนพร้อมทั้งได้เก็บภาพหลักฐานก็คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยตรงจุดเนี้ยเอาไว้เป็นหลักฐาน อันนี้เหตุการณ์แรกนะคะ ส่วนอีกเหตุการณ์อันนี้สาเหตุอ่ะไม่ต้องสืบเพราะว่าเกิดจากความเมาล้วนๆเลยเมาแล้วขับรณรงค์กันมานักต่อนักแล้วก็ยังทำอยู่จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้ไปชมภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพขณะเกิดเหตุค่ะ นี่แหละ ก็เป็นภาพรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างขี่มาบนถนนสาย 13 นิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะก่อนที่จะเลี้ยวกลับรถจากเลนคือที่ดูคือซ้ายสุดนะตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่เขาวิ่งมาทางตรงแล้วก็เกิดการปะกันนะเฉี่ยวชนกันเลยจนทำให้รถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรงเนี่ยล้มถลายค่ะไปกับพื้นถนนนี่ถลายไปไกลเนี่ยก็หลายสิบเมตรอยู่นะคะนี่ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างเนี่ยชื่อว่านายประเสริฐพูดจาเนี่ยไม่รู้เรื่อง
พอรู้ตัวไหมเนี่ย
อย่าบอกว่าเมา
เมาไงฮะเหตุการณ์นี้เมาแล้วขับ
ยอมรับเลยดื่มมาหรือเปล่าเนี่ย ลุงได้ดื่มมา
ที่บอกว่า
โอ
พูดรณรงค์กัน้มาเป็นประจำก็ยังเกิดเหตุขึ้นอีกเลยทำให้เกิดเหตุขึ้น
ดื่มเหล้าอะไรมาเนี่ย ไม่เหลือเลย
ที่สำคัญเนี่ย ที่เกิดเหตุแล้วเอารถออกไปเนี่ย
เมาเป็นทุนเดิม
จะไปไหนจะไปไหน
แล้วคือกำลังจะไปหาเพื่อนเพื่อดื่มต่อ
มีของดีหรือเปล่าเนี่ยลุง
เนี่ย
แล้วลุงไปไหนมาเนี่ย
ออกมาจากบ้านเลยจะไปไหนก็ไม่รู้
ไปหาเพื่อนกัน เมาแล้วขับเข้าใจ
ลุงก็รู้เนาะเมาแล้วขับนะลุงก็ยังไปกินเหล้าอีกเนาะ
เมาอยู่แล้วไอ้ที่เมาอยู่แล้วไม่พอจะไปเติมอีกจะไปหาเพื่อนนะคะไปดื่มต่อส่วนทางคู่กรณีก็คือนายวิษณุกรอายุ38ปีคนนี้เป็นหนุ่มโรงงาน ทำมาหากินค่ะเพิ่งจะเลิกงานและกำลังจะกลับบ้านซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาส่วนนายประเสริฐตำรวจได้เชิญตัวไปที่สภ.นิคมพัฒนาเพื่อตรวจวัดไปเป่าหน่อยปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายก่อนที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ